ส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะเดินโดนถามแน่ๆล่ะข่าวมาขนาดนี้มีกระแสข่าวว่านายเนวินชิดชอบตกลงไม่จบนะมันยังไม่จบครับนายหรือว่ามันสานสัมพันธ์กันใหม่ครับนายมีรายงานข่าวว่าเนวินชิดชอบเนี่ยไปพบทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์ส่องหล้ามีคนหนึ่งไปด้วยปรากฏแหล่งข่าวยืนยันค่ะว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกูลเข้าหารือกับนายทักษิณวานนี้กับนายเนวินจริง วันนี้นายอนุทินเนี่ยเดินทางเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งที่ 4/67 ที่ห้องประชุมวิจิตรวาทการชั้น 3 ของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติทำเนียบรัฐบาลค่ะปกติคุณอนุทินนี่ให้สัมภาษณ์ตลอดนะ วันนี้คุณอนุทินไม่ได้เดินทางขึ้นตึกบัญชาการหนึ่งก่อนเหมือนที่ทำตามปกติแต่ว่าไปเข้าตึกสภาความมั่นคงแห่งชาติในทันทีเลยเลี่ยงค่ะไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อจากนั้นประชุมเสร็จสรรพปุ๊บลงจากตึกสภาความมั่นคงแห่งชาติใช้ประตูชั้นใต้ดินเพื่อเลี่ยงการเจอกับสื่อมวลชนก่อนจะนั่งรถลงมาบริเวณด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อร่วมประชุมเรื่องความปลอดภัยทางถนนกับนายกที่ห้องสีเขียวนะคะจุดนี้นักข่าวกำลังจะอ้าปากถามคุณอนุทินตัดบทขอไปประชุมก่อน จากนั้นก็ลงด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้าให้รถเนี่ยไปเทียบที่ประตูผู้สื่อข่าวพยายามจะตะโกนถามคุณอนุทินไปจริงไหมไปกับคุณเนวินหรือเปล่าไปจริงไหมโบกมือบ๊ายบายส่งยิ้มแล้วก็ออกจากทำเนียบทางประตู4ฝั่งตรงข้ามกพ.ทันทีค่ะ
คือท่าทีแบบนี้มันก็พลอยทำให้สื่อคิดไปได้ว่า
พอยอมรับ
นะเพราะว่าพูดไปเดี๋ยวมันจะยังงุ้นอย่างนี้นะไม่พูดดีกว่า
เดี๋ยวมีภาพออกมา
เดี๋ยวใช่ไหม
ใช่
เอาแหละนี่ก็น่าจับตานะเขาไปคุยกันเรื่องอะไรนะ
จ้า
จบแล้วครับนายเรามาเริ่มต้นกันใหม่แล้วครับนายอะไรแบบเนี้ยนะคือเริ่มต้นนะเริ่มต้นอยู่แล้วแหละการมาร่วมรัฐบาลเนี่ย ประเด็นคือคุยกันเรื่องอะไร
คุณเนวินรอเลยนะจะต้องมีคนขุดคลิปอะวันที่นั่งแล้วแบบน้ำตาไหลอะพี่ว่าแบบผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ
digital footprint ยัง
ใช่
จารึก
จริง
อยู่เสมอ
ใช่
นะครับพูด
ค่ะ